ตีสองครับใช่ครับประมาณนั้นครับผม ขอบคุณแม่น้องมากๆครับผม ขอบคุณครับ เออมันเป็นมันเป็นเอ่อกรที่ตอนตัดหัวใช่ไหมมันเป็น ของลิเกรุ่นลิเกสมัยก่อนที่เขามีกันมาอยู่แล้วครับแต่คือแนทก็ไปจำจำเขามาแล้วก็นุกกับแนทก็เคยเคยได้ฟังแล้วก็ไปจำจำเขามาครับผม จำจำเขามาเขาของของของดีๆเขามีกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว เราก็อาศัยครูพักรักจำจำเขามา ครับ <coughs> ใช่ครับไปชมฉ่ำขอบคุณน้องน้องแบงค์ด้วยที่ให้หัวใจฟ้องหนึ่งร้อยหัวใจขอบคุณนะครับ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องพูดเยอะเลยทุกคน มีอะไรมาเล่าให้ฟังเยอะแยะไปหมดเลย เจ้ากระรอกมาร่วมเล่นด้วยใช่ครับผม สวัสดีครับคุณเก่งขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ เปิดร้านสายหนึ่งชั่วโมงจากบ้านลิเก <laughs> รอฟังเออเราเดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะ อ่า เดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆ เออเจ๊พุ่มพวงเมื่อคืนทำถึงมากถูกต้องครับเมื่อคืนเจ๊พุ่มพวงทำถึงแล้วก็ ทำดีมาก ขำครับขำเมื่อคืนครบรถสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ครับ เมื่อคืนลาไม่น่ารักขอบคุณมากๆครับก็ แม่วันเพ็ญสวัสดีครับ นุ่นนุใช่ไหมแม่นุ่นนุหวานเจี๊ยบอยู่แล้วแม่นุ่นนุหวานเจี๊ยบอยู่แล้วแม่วันเพ็ญฝากระบอกติ้งเป็นกำลังใจให้ลูกชายหน่อยนานๆเข้ามาดูทีครับ นุ่นนุใช่ไหมแม่ หวานเจี๊ยบอยู่แล้ว เหมือนคนยังไม่ตื่นยิ้มหน่อย นี่ยิ้มตาหยีเนี่ยอีนาว ยิ้มตาหยีสวัสดีคุณมามครับ อืม เมื่อคืนเต้นเล่นเก่งมากครับผม เต้นขำเต้นขำสวัสดีครับคุณหนูแดงสวัสดีครับ คู่แม่ลูกก็หวานมากโอ้ยอย่าไปอย่างนั้นเลยครับไม่คิดคิดงานไม่ได้ผมก็เห็นเห็นคอมเมนต์มาอยู่แต่อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าบางน้องเจขับรถครับอย่าไปคิดอย่างนั้น นัวมากค่ะคืออะไรครับนัวมาก อืม มุกเติ้ลเยอะมากถูกต้องครับผมเดี๋ยวเราขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ พักผ่อนนะครับครับผม แม่หมายไปกับน้องพีทแล้วก็พ่อครับ ฝั่งการเล่นดีมากขอบคุณครับ เด็กรักแม่ผู้น่ารักขอบคุณครับวันนี้เรื่องกินจากสุรสงครามครับผม ทางเจ้าภาพได้ขอมาครับเราก็จะให้ตามคำขอ พร้อมจัดไม่ขัดใจครับ
แต่ว่าอีกแป๊บนึงนะ
ตกใจกระรอกถูกต้องครับ
สี่สิบ
เมื่อคืนลิเกเลิกดึกไงทุกคนทุกคนก็จะมีแบบดูไม่จบบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่ไหม วันนี้ด้วยกันน้องขวัญน่ารักดีก็เอาจริงก็สนิทกันนะครับอยู่ด้วยกันมาประมาณแบบ แปดเก้าเดือนเนี่ยเราก็เหมือนพี่น้องกันที่ที่แค่มองตาเราก็รู้แล้วว่า เราจะต้องเล่นอะไร นะครับผมเราจะต้องเล่นอะไรแค่แค่เราเราสามารถเล่นกันได้คราวหลังลงลิเกเราเข้ามาเราก็มาขอโทษขอโพยกันขอขมากันแต่คือหน้าเวทีนั้นเราทำการแสดงกันอย่างเต็มที่อ่าแล้วผมก็จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับพูดถึงเรื่องนี้คือการที่ผมเล่นเป็นบทราเมศเนี่ยผมจะบอกทุกคนก่อนว่าผมเล่นกับผมเล่นเป็นบทราเมศผมไม่ได้เล่นเป็นบทนี้และเพื่อจะ ไปล่วงเกินใคร นะครับผมแต่คือผมอะเล่นเพราะว่าผมเล่นบนแบบผมเล่นในในตัวบทของผมและผมรู้ว่าผมเล่นกับใครได้ผมเล่นกับน้องขวัญเนี่ยผมเล่นกันโดยมุมแบบ เราเป็นพี่เป็นน้องกันอะ เข้าใจปะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเราก็ เล่นอะไรกันก็ได้เขาผมก็เหมือนพี่เขาคนหนึ่งเขาก็เหมือนน้องผมคนหนึ่งที่เราเล่นอะไรกันก็ได้แต่บางครั้งบางทีผมไม่อยากให้ผู้ชมอะ อินจนเกินไปเพราะว่าล่าสุดอะผมเห็นดราม่าแบบ คอมเมนต์แบบว่าเอ่อ เอ่อเหมือนกับคู่เนี่ยแบบมันมีการบอกแม่ติงแม่ไปติงให้น้องดีกว่าเดี๋ยวฟังผมก่อนเนี่ยแม่ให้ผมนี่แหละแม่ <laughs> คือทุกอย่างมันคือการแสดงครับแต่บางคนอ่ะเขาเขาเขาชอบโยงอ่ะเขาชอบโยงคืออย่างนี้โยงคืออย่างเช่นเมื่อคืนผมโดนโยงว่า เล่นอย่างเงี้ย เล่นอย่างงี้ปุ๊บเล่นเยอะเกินนู่นนั่นผมก็ผมเล่นตาม feel น่ารักของผมอ่ะแล้วผมก็เล่นกับน้องขวัญคือเราเป็นพี่น้องกันอะเราไม่ได้มีอะไรที่มันแอบแฝงมากกว่านั้นอ่ะอย่าไปคิดว่าการแสดงอย่าไปคิดว่าการแสดงของของผมเนี่ยมันส่อถึงความในใจของผมมันไม่ใช่การแสดงมันก็คือการแสดงและล่าสุดก็คือโยงไปถึงนี้ด้วยโยงผมไปอ่านคอมเมนต์เยอะมากโยงว่า เออ เนี่ยเขาเล่นกันอย่างเงี้ยยังจะกลับไปเล่นคู่กับ นางเอกคนนั้นอีกไหมล่ะนางเอกคนนั้นก็น่าสมเพชนู่นนั่นไปว่าน้องเขาทำไม ไปว่าน้องเขาทำไมน้องเขาไปทำอะไรให้ มันไม่ถูกต้องทุกคนการแสดงก็คือการแสดงวันนี้ผมอ่ะผมเล่นคู่กับน้องเพราะว่ามีบทคู่กันวันนี้ผมเล่นคู่ขวัญก็คือผมเล่นมีบทคู่กัน ผมเล่นผมไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะครับผมเล่นคือผมเล่นด้วยใจจริงและผมเล่นด้วยความซื่อความน่ารักผมเล่นเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องกันเราสามารถเล่นด้วยกันได้ นะครับอันนี้เขาขอให้จบประเด็นตรงนี้นะครับ ใครที่จะโยงขอให้หยุดโยงนะครับแล้วก็เห็นซันออกพูดเรื่องนุ้ยอีกหยุดโยงนะครับ คนตกใจเขาก็ตกใจกันทั้งนั้นแหละ ก็คนเขากลัวเขาไม่ชอบเขาก็ต้องตกใจหาว่าเขากรี๊ดหาว่าเขาเป็นแต๋วแตกอีก ถูกต้องครับผมถูกต้องถูกต้อง อย่างหน้าเวทีเมื่อคืนเขาขำกันมากเลยนะเขาแบบ โหเขาฮากันแบบเราเล่นให้คนหน้าเวทีชอบไงนั่นคือนั่นคือจุดมุ่งหมายว่าความสุขของท่านคืองานของพวกเรา มันเป็นหลากหลายการแสดงทุกคนหลากหลายการแสดง ถูกต้องครับแล้วเมื่อยังเมื่อคืนก็ไปดราม่า ว่านุนู่นนี่นั่นอีกโอ้โห ตายสงสารน้องแท้ คือเราแต่ละคนเราชอบในแต่ละแบบเราชอบแบบไหนก็ได้แบบไหนที่เราชอบเราก็ชอบแบบนั้นเราเรามักแบบไหนเราก็มักแบบนั้น ใช่ไหมแต่เราอย่ามามองว่าแบบฉันชอบแบบนี้แบบนี้ไม่ดีหรอกอย่าไปพูดอย่างนั้น แต่ละแบบมีแบบที่ดีเป็นของตัวเอง นะครับ ใช่สำหรับเรานี่ว่าคือสำหรับ อ่านุ่นนุเนี่ยเขาเป็นคู่ที่ที่ชัดเจนแล้วก็ ตรงตัวอยู่แล้วนะครับผมชัดเจนแล้วก็ตรงตัวอยู่แล้ว แต่แต่สำหรับผมเนี่ยผม อ่าเป็น เป็นพระเอกที่เป็นผมในในทุกวันนี้เนาะบางเรื่องผมก็เป็นพระเอกหนึ่งบางเรื่องผมก็เป็นพระเอกรอง การแสดงของผมเนี่ยผมบอกอย่างชัดเจนว่ามันคือมันคือการแสดงไม่ว่าผมจะเล่นคู่กับคู่กับใครก็ตามผมทำให้เต็มที่ที่สุดแต่ผมไม่ต้องการให้ทุกคนเนี่ยประกอบประเด็นว่าพอผมเล่นคู่คนนี้ไปว่าคนนี้ผมเล่นคู่คนนี้คุณมาว่าคนนี้ มันไม่ได้ครับมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ถูกต้อง